เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวอย่างที่เพื่อนๆได้รับชมเมื่อกี้นะครับและรวมถึง gameplay คร่าวๆนั่นเองครับภาพสวยแน่นอนครับสมจริงสุดๆเลยครับ เกมนี้ครับ Odin Valhalla Rising นั่นเองครับ Pay to Win Top Up บริการเติมเกม ราคาถูกสะดวก 24 ชั่วโมง ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนครับ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใช้บริการแล้วนะครับ อย่าลืมกดใช้โค้ดด้วยนะครับ SKM1 เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง sukieman นะครับ ฝากด้วยนะครับ Pay to Win Top Up ครับ LDCloud บริการคลาวด์ที่ลื่นที่สุดมาพร้อมระบบ Android เล่นเกมบนคลาวด์โดยไม่ต้องโหลดเกมลงมือถือ สามารถเปิดฟาร์มได้หลายจอด้วยนะครับ ไม่เปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต ไม่ต้องเปิดมือถือทิ้งไว้ เปิดเกมฟาร์มเนี่ยได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เครือข่ายของ LDCloud ครับเสถียรแน่นอนครับ แล้วก็ ping น้อยมากๆเลยครับ ประสบการณ์การเล่นเกมที่ราบรื่นเนี่ยอยู่ที่นี่เลยครับ โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ ต้องลองเลยนะครับ LDCloud ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมฮะ sukieman ครับ วันนี้เรามาแนะนำเกมให้เพื่อนได้รู้จักเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกมแนว Open World MMORPG นั่นเองครับ จากค่ายเกมเกมนี้ครับกาเก่าเกมครับ ซึ่งเกมเกมนี้นะครับสามารถเล่นได้ทั้งแพลตฟอร์ม PC นะครับแล้วก็รวมถึงมือถือนั่นเองนะครับแล้วก็บอกเลยครับใกล้ถึงเวลาแล้วครับเพราะเขาจะเปิดวันที่ 29 เมษายนนี้นั่นเองครับ Odin Valhalla Rising เนี่ยเกมภาพสวย seamless นะครับที่ไม่ต้องโหลด map นั่นเองครับแผนที่เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเปิดตัวนะครับที่เกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงปีที่ผ่านมานั่นเอง แล้วก็มาถึงคิวของ Server Global นั่นเองครับซึ่งได้ทำการเปิดตัว showcase นะครับ gameplay ต่างๆนะครับข้อมูลต่างๆ ภายในประเทศไทยนั่นเองครับ แน่นอนครับว่าเปิดตัวในประเทศไทยอย่างนี้นะครับ showcase แบบนี้ครับทางผู้พัฒนาบอกมาแล้วครับว่ามีภาษาไทยแน่นอนครับ เรื่องราวของเกมเกมนี้นะครับคร่าวๆเลยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่อ้างอิงจากชาวไวกิ้งนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าชาวไวกิ้งเนี่ยก็จะบูชาพวกเทพนะครับแล้วก็เคารพเทพนอร์สมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรอโลกิหรือแม้กระทั่งโอดินครับเกม
Upon the prospect of defying fate with the power of mortal,
เกมนี้ฮะเขาก็เลยดึงเรื่องราวของเทพเจ้านะครับ โลกิทรออะไรพวกนี้นะครับมาเล่ากันต่อนั่นเองครับแล้วแน่นอนครับว่าจะต้องพูดถึงการจุดจบนั่นเองนั่นก็คือ
it became well apparent
Ragnarok นั่นเองครับ
that there was no escaping.
Let Odin's venison be upon us.
มาดูสิ่งที่เราจะได้เจอกันนิดนึงครับในเกมเกมนี้นะครับคร่าวๆแล้วกันนะครับ พูดถึงคอนเทนต์นะฮะที่เราจะได้เจอเกมนี้นะครับนอกเหนือนะครับจากการที่เราเล่น Open World แบบไร้รอยต่อแล้วนะ Simulate เรียบร้อยแล้วนะครับยังมีคอนเทนต์เยอะเลยนะครับที่เขาปล่อยออกมานะครับแต่แน่นอนครับว่าที่เราสนใจนะครับก็คือ gameplay แล้วก็ตัวของเรื่อง PVP นั่นเองนะครับเกมแนวนี้ PVE และ PVP เนี่ยจะสำคัญมากๆเลยนะครับเรื่องการยกบ้านตีกันยกกิลตีกัน อันนี้มีแน่นอนนะครับและแน่นอนครับว่าเกมเกมนี้ในการ PVP เป็นของที่คู่กันอยู่แล้ว แล้วก็เท่าที่ทีมงานบอกมานะครับจะมีสมรภูมิที่เรียกว่า Battle of Valhalla นั่นเองครับเรื่องวิธีการเล่นนะครับรายละเอียดเนี่ยยังไม่ชัดเจนเหมือนกันนะครับแต่ว่าในอนาคตนะครับทีมงานบอกว่ามีแน่นอนครับ war ที่สเกลใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นพวก war guild war ปราสาทอะไรทำนองนั้นน่าจะมีเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์อย่างแน่นอนครับแล้วก็ทีมงานบอกแล้วครับว่าจะทำเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถรองรับใน scale war ใหญ่ๆได้แน่นอนครับจะทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถเล่นนะฮะแล้วก็สนุกกับเกมเนี่ยโดยที่ไม่ lag ไม่ ping อันนี้ก็ต้องรอดูครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับทีนี้นะครับเรามาพูดถึงอาชีพคร่าวๆนะครับทั้งหมดเลยนะครับที่จะเข้าในเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยแบบคร่าวๆนะครับให้เป็นไกด์นะครับแล้วก็ลองดูว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบอาชีพไหน เพื่อที่จะตัดสินใจในการเล่นในตัวของเซิร์ฟเวอร์ global นั่นเองนะครับอาชีพหลักๆในเกมนี้นะครับที่จะเข้ามาก็จะเป็น 4 อาชีพหลักก่อนนะครับแล้วก็จะสามารถนะครับแยกคลาสนะครับแยกสายได้อีก 2-3 สายนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเอาเข้ามาหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าใน global เนี่ยคิดไปเลยว่าน่าจะมีแค่ 2 สายนะครับอาชีพแรกครับ Sorceress นะครับก็คล้ายๆกับหลายๆเกมที่ผ่านมาครับ Sorceress ครับสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็สามารถฟาร์มได้กับมอนหลายๆตัวนั่นเองครับเก่ง skill มูนะครับและแน่นอนครับเรื่อง damage นี้ก็ต้องเวอร์อยู่แล้วนะครับแต่แรกกลับมาเหมือนเดิมครับตัวบางนะครับแล้วก็ mobility ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นั่นเองครับคลาสแรกนะครับก็คือ Archmage นั่นเองครับแล้วก็คลาสต่อไปนะครับเป็น class Witch นะฮะหรือเราเรียกกันว่า Dark Mage นั่นเองครับโดยรวมนะครับของ Sorceress เนี่ยจะเป็นเวทนะครับพวกธาตุต่างๆการระเบิดต่างๆนะครับแล้วก็มีถึงการ debuff และการควบคุมสถานะต่างๆได้ด้วยนั่นเองนะครับ อาชีพต่อไปครับเป็น Warrior นั่นเองครับ Warrior นะครับเป็นคลาสที่สามารถใช้ดาบเป็นอาวุธได้นะครับตีระยะใกล้ครับ damage ได้แล้วก็ป้องกันได้ในเวลาเดียวกันนั่นเองครับสายนี้ก็เป็นสายแท้งนะครับแล้วก็จะมีแยกอีก subclass นะครับที่จะสามารถเป็นตัวแท้งได้นะครับมีพลังป้องกันที่สูงเหมือนกันนะครับตัวแรกครับเป็น Lord Knight นั่นเองครับตัวนี้จะถือโล่นะครับตัวนี้จะถือโล่นะแล้วก็จะเป็นสายตัวน่าจะเป็นแท้งเลยนะครับตัวที่2ครับเป็น Berserker นะครับ Berserker เนี่ยจะเป็นใช้อาวุธนะครับ2มือนะครับพวกดาบใหญ่อะไรพวกนี้ แล้วก็คลาสที่3ครับเป็น Tempest นะครับแต่ว่า Tempest เนี่ยไม่มั่นใจว่าเข้ามาใน global เลยหรือเปล่านะครับก็ตัวนี้จะใช้ค้อนคู่นั่นเองนะครับ อาชีพต่อไปครับอาชีพที่3ครับ Rogue ครับ Rogue ครับเป็นโจรนะครับเป็นโจรแต่ว่าในนี้นะครับเขาจะแยกเป็น2สายเหมือนกันนะครับก็คือ1นะครับเป็น Archer นะครับก็ใช้ธนูเป็นหลักนะครับตีระยะไกลได้ฟาร์มได้ดีเข้าถึงตัวมอนได้ง่ายมากๆจะฟาร์มไวมากๆตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่2ครับเป็น Assassin นั่นเองครับก็ใช้อาวุธเป็นมีดสั้นนะครับคิดว่า Mobility เนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับสามารถหายตัวได้ลอบฆ่าได้นะครับแต่ว่าแลกมาเหมือนเดิมครับตัวบางเกราะแน่นอนนะครับแล้วก็การใช้ skill play ของตัวนี้ในการเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ และอาชีพสุดท้ายครับก็คือ Priest นั่นเองครับเป็นสาย Support ครับที่มีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น buff heal นะฮะหรือว่า debuff นั่นเองนะครับเป็นสายที่ทุกตี้ต้องมีแหละนะครับเพราะว่าเป็นการ support เพื่อนๆได้นะครับรวมถึงนะครับเป็น คลาสแยกที่สามารถแทงได้ด้วยนะครับคลาสแรกของ Priest นะครับก็คือ Bishop นั่นเองครับเป็นพระแท้เลยนะครับสาย support ล้วนๆนะครับมี debuff มี heal นะครับสามารถลบ buff ได้ด้วยนั่นเองครับ และตัวที่2ครับเป็น Paladin นะครับ Paladin นะครับมาจาก Priest นะไม่ใช่มาจาก Warrior นะครับเป็นคลาสแยกของ Priest นั่นเองครับ ใช้ค้อนจะโล่ครับแล้วก็สามารถสะท้อน damage ได้นะครับแทงได้มี buff ความเร็วโจมตีให้เพื่อนๆได้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ครบครันในตัวเดียวเลยนะครับทั้งแทงทั้ง heal ได้โอเคครับและนี่ก็คือตัวของ Priest ทั้งหมดเลยนะครับรวมๆนะครับก็จะมี4อาชีพหลักนะตอนนี้นะครับแล้วก็จะแบ่ง subclass ประมาณ 2-3 คลาสนะครับแล้วก็ตัวคลาสที่3เนี่ยจะต้องรอดูว่า Global เขาจะเอาเข้ามาเลยหรือเปล่า อันนี้ก็ลองตัดสินใจดูนะครับคร่าวๆกับอาชีพเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเชิงลึกนะครับเดี๋ยวอาจจะทำให้อีกรอบหนึ่ง และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับในการแนะนำเกมคร่าวๆนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่อาจจะคล้ายๆ Night Crow ที่เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับแต่ว่าระบบตลาดอะไรเงี้ยยังไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ เท่าที่ดูทั้งหมดนะครับสำหรับตัวผมนะครับค่อนข้างที่น่าสนใจนะครับภาพสวยมากนะครับ skill mobility อะไรพวกนี้ movement หรือเรื่องของ animation นะครับค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อันนี้อยู่ที่บุคคลนะว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับส่วนตัวผมลองเล่นแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยละกันนะครับและเดี๋ยวเจอกันในวันที่เกมเปิดวันที่ 29 เมษายนนี้ครับกับเกมนี้ครับ Odin Valhalla Rising นั่นเองครับ